สวัสดีค่ะ
นี่ บรรยากาศที่ ร้านถือว่าเป็น ร้านสาลี่สุพรรณ
ใช่ค่ะสาลี่สุพรรณลุงพงษ์ลงพุงค่ะ
นะ
อยู่ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ
นี่เรียกว่าตอนนี้คือลุงพงษ์ลงทุนเนี่ย ยังเรียกว่า FC หนาแน่นนะครับ ทุกวัน
ดีทุกวันค่ะ วันธรรมดาก็ลูกค้ามาเยอะค่ะ
นะ
ก็ยังอยู่ประจำอยู่ที่ตลาดพี่ยา หยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะ
อ๋ออยู่ประจำวันเดียวนะครับตลาด
ค่ะหยุดตามตลาดหยุด
อยู่ตามตลาดนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้รสชาติที่เรียกว่าคือได้รับความนิยมมีอะไรบ้าง
ก็คือคล้ากันไปเลยแต่ที่ขายดีมากๆก็จะเป็นใบเตยมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็เผือกค่ะ
เออ นี่ไปเจอมะพร้าวน้ำหอม
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะซื้อคละกันไป
ครับ
ค่ะ ลูกค้ายังแบบดีกว่าทุกตลาดที่ขายมาตอนนี้
คือต้องบอกว่าร้านนี้เรา โดนใจไทยแลนด์เนี่ยมาชิมนะครับแล้วก็
ค่ะ
ลองมาชิมก็รสชาติต้องแวะสักครั้งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ มีที่ไหนบ้างนะครับตอนนี้
ตอนนี้ก็มีที่โกดังพี่ญาคนรุม หยุดทุกวันจันทร์นะคะ เปิดทุกวัน แล้วก็ตลาดหลวงปู่ทวดอยุธยาตรงสายเอเชียกม 44 นะคะ ก็เปิดทุกวันค่ะ 8 โมงถึง 5 โมงเย็น แล้วก็ตลาดน้ำวัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ เปิด 8 โมงถึง 5 โมงเย็นเหมือนกัน เปิดทุกวันนะคะ แล้วก็มีที่ ตลาดวัดเขาทำเทียมที่สกายวอล์กสุพรรณอำเภออู่ทองค่ะ อันนั้นก็เปิดทุกวันจ้ะ ค่ะ และนอกจากสาลี่นะคะ ตอนนี้เราได้ดึงสินค้าที่ของกลุ่มโอท็อปของเราเข้ามาอีกร้านหนึ่งนะคะ จะเป็นต้มโคล้งปลาย่างเป็นโอท็อป5ดาวของกลุ่มร้าน ลุงพงลงพุงค่ะ กลุ่มอาชีพสหกรณ์วัดลาดปลาขาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ จะมีขายเป็นพวกปลาน้ำจืดแปรรูปมีปลาย่าง แล้วก็มีผงต้มโคล้ง สำเร็จรูปซึ่งว่าเอาไปต้มได้เองโดยที่ไม่ต้องหาสมุนไพรมารวม ถ้าเป็นกล่องอย่างนี้3ซอง100 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นซองนี้35 บาท ก็คือสะดวกสำหรับลูกค้าค่ะ แล้วก็มีต้มโคล้งสำเร็จรูป ปกติจะขายที่เมืองทองงานโอท็อปชวนชิมทุกครั้งค่ะ แต่อันนี้เพิ่งจะมาลงที่นี่ได้ 2-3 วันค่ะ ลูกค้าตอบรับดีมาก แล้วก็มีขาไก่ตุ๋นลำไยเป็นเมนูฮิตของจังหวัดสุพรรณนะคะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสชาติดีมากค่ะ อยากให้ลูกค้าได้มาลอง เพิ่งเริ่มทำได้ไม่กี่วันแต่ลูกค้าตอบรับดีค่ะพี่
ตัวนี้ก็จะเป็นต้มโคล้งปลาย่างค่ะ จะได้ปลาหนึ่งตัวเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชื่อร้านลุงพงลงพุงนะคะ แต่จะเป็นต้มโคล้งปลาย่างปลาย่างรมควัน เป็นสินค้าที่ร้านนะคะ ก็ถือว่าลูกค้าที่ตลาดพี่ยานี้ยังหนาแน่นเหมือนเดิม
อันนี้แซ่บอร่อย
ฮะ ฮะ
ใช่อะไร
ให้อะไร
ไก่เหรอ
ไก่กับปลา